สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวลิกฟิลด์กันนะคะ ไปวัดไทยค่ะ ก็มีงานสงกรานต์มาจัดงานสงกรานต์วันนี้ Hi guys, welcome to my vlog. Today my vlog, I'm going to Thai temple in uh, King Bromley. It's driving about half hour. ใกล้ถึงวัดกันแล้วนะคะ Not far, just over there in the corner. คนมาวัดเยอะมากเลยค่ะปีนี้ คนไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ มีคนต่างชาติอะไรด้วยค่ะ พอดีว่าเขาก็มีจัดการแสดงมีจัดอะไรด้วยมั้งก็เลย คนก็เลยมาเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นอากาศดีมากเลยวันนี้ คนมาวัดเยอะมากเลยค่ะ รถเยอะเลย เดี๋ยวเราเดินนี่ป้ายวัดนะคะ ชื่อวัดมหาธาตุ ยู เค นะคะมีเวทีตรงนู้นนะคะ ขายนมเบื้อง <laughs> น่ากินมากเลย โชคดีจังเลยได้จับ ไม่เคยกินขนมเบื้องนานมากเลย น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันอีกแป๊บหนึ่ง
คืนมากเลยมีชุดไทยมี
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะ เรียกอะไรเนี่ย เป็นเสื้อผ้าแบบไทยๆนะคะ Skirt ten pounds มีชุดไทยด้วยนะ ไทย costume twenty-five twenty-five pounds นี่ค่ะกางเกงนี้น่ารักมากเลย ชอบ ตรงนี้ ใส่เล่นสงกรานต์ผัดไทยค่ะ
มี
ผัดไทยอาหารไทยแกงพะแนงอะไรพวกนี้นะคะ
นาบี ก็มีนี่นะคะมีมีหมูปิ้งด้วยนะคะ
นี่น่าอร่อยมาก หมูปิ้งน่าอร่อยมากเลย Food in Thai ขอเถอะ ขอถ่ายนี่ก็ไป อันนี้ทำบุญนะคะ มีหลวงพ่อสารสมเด็จพระพุทธจารย์นะคะ หลวง โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย ลาบน้ำตกค่ะ ว้าว น้ำตกมีลูกชิ้นอาหารไทยเยอะแยะเลยค่ะ มี
บนหัวเต็มเลยอ่ะหนูยังไม่มีบนหัวเลย อ่ะขอบคุณด้วยเสียงปรบมือนะคะ
สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้าง
ไม่รู้อยากฟังเพลงไหน
ไม่เจอนานแล้ว
จะสองใจ
สงกรานต์ผ้าป่าเลยเดี๋ยวทำบุญแป๊บนึง
เต็มเลย
Hold this. I'm gonna hold this to me เนี่ย ทำบุญ
You want to say anything to everyone? หมายว่าไม่มีใครอยากพูดอะไรเลย but I want to say that you look beautiful, all of you are, and handsome. Thank you for being here to promote Thai costume and Thai traditional. Isn't she gorgeous, ladies and gentlemen? Number three เด็กหญิงเบลล่า Waterfall ค่ะหกขวบนะคะ ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ คุณแม่ตุ๊กกี้อยู่ไหนคะ คุณแม่ตุ๊กกี้ ยกมือขึ้นอุ้ยตายไว้กี้พวงมาลัยเพียบเลยนะ คุณแม่ไม่รอช้ากลัวว่าพวงมาลัยจะหมด หมายเลขสี่ค่ะ เด็กหญิงเอวาอลิซาเบธนะคะ Asbill five years old from Canada อ่ะสวัสดีค่ะ Welcome โอ้โห แบบฝึกนักมวยเลยนะเนี่ย คุณแม่น่าจะฝึกให้ลูกแบบว่าห้าวหาญสมัยนี้ หญิงไทยต้องกระจังแกร่งนะคะ แล้วก็หมุนตัวค่ะ อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยอันโอ้โหสองรอบซ้อนเลยนะ ถ้ากรรมการก็ดูกันเอาเองนะคะ พยายามไวหน่อยนะคะ สายตาต้องแหลมคมนะคะ เพราะว่าเด็กๆเรามีความ <laughs> มีความแบบว่า concentration เขาจะน้อยนิดนะคะ แต่เขาก็น่ารักมากคอยมาตั้งนานแล้ว คุณแม่คุณแม่
ส้มตำน่ากินมากเลย
เอ่อ
ถือไว้ดิถือไว้ดิ เดี๋ยวไปกินกัน
คิวเยอะไหมหมูย่างคิวเยอะไหม
ข้าวเหนียวหมดอ่ะ
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ ห้าไม้
ไม้
ยืนรอได้
ไม้ละปอนเนาะ
คิวยาวค่ะ
กินหมูย่างข้าวเหนียวหมดเร็วจังอ่ะ
ข้าวเหนียว
คนเยอะมากด้วย คนเยอะมากเลย เวทีอยู่มุมนู้นเดี๋ยวเราเดินดูข้างใน อืมอ่า ไม้ละสองใช่ไหมหนูเอาห้าไม้ค่ะอันนี้สามอ่ะหมูสองค่ะ พี่มีนี่นะทุกคนได้แล้วลูกชิ้น ห้าไม้ สิบปอนด์นะคะ เดี๋ยวมาชิมดูว่าอร่อยป่ะ ว้าว อ๋อ อืม หล่อมากน้องแซมหล่อมาก ห้าไม้ สิบปอนด์นะคะ
นะอีแม่ยิ้มขอยิ้มป้าอีแม่
แซม
นะอีอาที่แบบว่าทุกคน
แซม
อยากให้อยากให้โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นๆขอบคุณพี่ไผ่พี่แหม่มด้วยนะคะโอ้โห
Come on, try.
อ่ะพี่รักอยู่
Nine.
พวงมาลัยก็นับกันขมักเขม้น
ซื้อสองพวงอ่ะ พวงละ พวงละปอนด์นะคะ เอาหาเงินเข้าวัดค่ะ อาใส่เลยคนละอัน หาเงินเข้าวัด เออสวยดีใส่ในหมวกสวยดี หาเงินเข้าวัด
Festival at วัดไท ชาติ twenty twenty-two is
ประกวด
หมายเลขสองแอชตันค่ะ
ส่งนางนพมาศนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ The winner of the Songkran Junior
กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณคุณรำพา
number two.
โอ้โห คุณรำพาคำสุ
And he run away already.
พรม ไม่ไปด้วยนะ ไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่เอาแล้ว หนูเหนื่อย
He just have enough.
หนูเหนื่อย หนูเหนื่อย
มีผ้าอะไรแบบเหนือๆนะ
ขอบคุณคุณพี่นาตยาพอลิสนะคะ ซึ่งเป็นคนมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในวันนี้นะคะ
มาแบบ ไทยไทยแลนด์เหนือเหนือ
อ่ะใส่เลยค่ะ หนูเหนื่อยแล้วว่าหนูเหนื่อยแล้วอ่ะเออหนูเหนื่อยแล้วอ่ะอ่ะใส่ให้น้องเลยใส่ให้น้องเลยค่ะ น้องนั่งเลยที่ใส่ให้น้องเบอร์สามเลยค่ะลูกอ่าโอเค แล้วก็ที่เหลือใส่เลยค่ะ ใส่สะพายใส่ให้หมดเลยค่ะนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณรำพาคำสุพรหมนะคะผู้บริจาคทองหนึ่งสลึงนะคะ
โอเคค่ะ And everyone
แล้วก็รางวัลหนูน้อยอีกสองรางวัลรางวัลละห้าสิบปอนด์รวมหนึ่งร้อยปอนด์ปรบมือให้คุณรำพาคำสุพรหมด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you for our sponsor for the for the
กลับมานั่งที่เดิมของเราดีกว่า
for
รอบสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวเสร็จนี่เราก็กลับบ้านกันละ Happy holiday, happy Songkran Day everyone, Happy Thai New Year. Bye bye. รอบสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวเสร็จนี่เราก็กลับบ้านกันละ Happy holiday, happy Songkran Day everyone, Happy Thai New Year.